เฮ้ยโอ้โหวิกกี้วิกกี้วิซซี่ โอ้โหเทเลท็อบบี้สนุกจังเลย ฉันชอบดูเทเลท็อบบี้ที่สุดเลย
Teletubbies.
โอ้ย วูดดี้นี่ไม่ทำอะไรเลยนะวูดดี้ นี่
ครับพ่อ
นี่แกจะไม่ทำอะไรเลยเหรอลูกครับวูดดี้
ไม่ครับพ่อผมอยากดูการ์ตูนอย่างเดียวเลยอะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเนี่ยพ่อดูสิที่ทีวีเนี่ยเห็นไหมเทเลท็อบบี้มันน่ารักจะตายครับพ่อ
โอ้ยวูดดี้เอ้ย ลูกต้องไปโรงเรียนได้แล้วนะเข้าใจไหม
ไม่เอาไม่เอาวูดดี้ไม่อยากไปเลยอะครับน้องๆน้องๆโรงเรียนใกล้ปิดเทอมหรือยังอะถ้าน้องๆโรงเรียนใกล้ปิดเทอมช่วยบอก วูดดี้หน่อยนะว่าโรงเรียนใกล้ปิดเทอมแล้ววูดดี้จะได้ดูการ์ตูนทั้งวันเลยนะ
นี่วูดดี้
ครับพ่อ
ไปออกไปเล่นกับเพื่อนมั่งก็ได้ลูกไปมันก็แบบเย็นแล้วอะแล้วก็ การ์ตูนนี่พ่อขอปิดทีวีก่อนนะนี่แน่
ไม่เอาไม่เอาพ่อครับ วูดดี้อยากดูการ์ตูนวูดดี้อยากดูการ์ตูนอะ
นี่วูดดี้ออกไปเล่นข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหมอย่าให้พ่อต้องดุ
ก็ได้ครับวูดดี้ออกไปข้างนอกก็ได้ เอาแผ่นซีดีไปดูบ้านเพื่อนก็ได้เฮ้ยนี่แน่เอาแผ่นซีดีไป จึ๊บจึ๊บเฮ้ยเทเลท็อบบี้ไปบ้านโอ้แมนดีกว่าเว่เว่เว่พ่อเว่เว่เว่ผมไปก็ได้
นี่วูดดี้เดี๋ยวพ่อตีเลย
ไปดีกว่าเฮ้ยพ่อพ่อพ่อไม่เอาผมไปดีกว่าไปแล้วไปบ้านโอแมนดีกว่าลาลาไปดูเทเลท็อบบี้ ลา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 โอแมนอยู่ไหมนะ ฉันอยากดูเทเลท็อบบี้ โอแมนอยู่ไหมเนี่ย
เจ้ย เฮ้ยใครมาตอนฉันถ่ายอีกแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยังจะเคาะไม่หยุดเลยดูสิโอ้
โอ้แมนเปิดประตูให้หน่อย
โอ้ยเสียงเหมือนเจ้าวูดดี้เลยโอ้ยกดน้ำแป๊บหนึ่งนะจึ๊บเฮ้ย
โอ้แมนเปิดประตูเร็วๆสิ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งโอ้ยประตูนี่โอ้โหเฮ้ย
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยรอแป๊บหนึ่งจึ๊บเอา
เฮ้ยจะอยู่นี่ต่างหากเหรอ โอ้แมนโอ้แมนวันนี้เรามาดูการ์ตูนเทเลท็อบบี้กันเอาไหม
เทเลท็อบบี้อ่ะฉันโตแล้วอ่ะวูดดี้
เฮ้ยไม่เอาอ่ะนายมาดูเทเลท็อบบี้กับฉันนะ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 
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาดูก็ดูไปไปไป โอ้ยเอาเดินกันทั้งวันละทีนี้
เฮ้ยกันแกก็มาขวางฉันทำไมเรานี่ฉันเดี๋ยวฉันไปใส่ซีดีก่อนนายไปปิดประตู
วูดดี้ทำไอ้นี่ไปก่อนนะฉันเปิดคลิปน้องๆก่อนโอเคไหม
ได้เลยได้เลย
โอเคโอเคโอเคกระ กราบสวัสดีน้องๆนะครับผมทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel OHMAN F12 กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหวันนี้วูดดี้เพื่อนพี่โอแมนมาหาพี่โอแมนที่บ้านนะพี่โอแมนก็นั่งอึอยู่เมื่อกี้เนี่ยเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเลย
เฮ้ยโอแมนนายนินทาอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย
อะไรของแกเนี่ยวูดดี้ฉันไม่ได้นินทาอะไรไปเปิดทีวีนู่นไปออกไปนู่น
เฮ้ยได้ได้
ว่าเจ้าวูดดี้เนี่ยก็มาป่วนอะไรพี่โอแมนนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ยไอ้ก่อนฉันเปิดคลิปก่อนวูดดี้
โอเคได้ได้ได้เลยขอโทษขอโทษนะอยากออกโอแมน F12 อีกคนนึงด้วยไม่เห็นเป็นไรเลยได้ไหมล่ะ
แกจะไปดีๆไหม
โอ้ยเดี๋ยวจะไปดีกว่า
เฮ้ยน้องๆคนไหนใกล้ปิดเทอมแล้วนะช่วยคอมเมนต์บอกพี่โอแมนหน่อยได้ไหมเพราะว่าพี่โอแมนจะได้มีคลิปสนุกๆให้น้องๆดูไงล่ะ
คลิปสนุกอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยแก ฉันไม่ไหวเอ้ยไม่ไหว เกะกะ เฮ้ยโอ้โหนี่มันตัวอะไรเนี่ยฉันจองสีแดงได้ไหมเนี่ยวูดดี้
ไม่ได้ไม่ได้พอต้องเป็นของฉัน
เอ้ยได้ไงอ่ะโหนี่เจ้านี่มันน่ารักสุดเลยมันต้องเป็นของฉันดิ
เฮ้ยโอ้แมนนี่ฉันนะไม่อยากให้เลยตัวเนี้ยมันต้องเป็นของฉันนะเฮ้ยเฮ้ย
นี่วูดดี้อันนี้ของฉัน
ของฉันต่างหากแล้วโอ้แมน
ของฉันไงเรา
ของฉันไม่เอาของฉันมันของฉันไงโอ้แมนนะจะเอาไปด้วย
เฮ้ยไม่ของฉันของฉัน
ไม่ของฉันของฉัน
ของฉันของฉันเว้ยเว้ยเดี๋ยววูดดี้ฉันคอเคล็ดหมดแล้ว
นายนี่ตลกดีจังเลยโอ้แมนแต่ทำไมนายโอ้แมนนายต้องการจะเอาตัวโพใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะฉันชอบตัวพอมากเลยดูสิมันน่ารักมากเลยโอ้เห็นไหมเนี่ยในจอมันน่ารักน่ารัก
ใช่แล้วล่ะนี่โอ้แมนแต่ฉันน่ะมีเรื่องเล่านะ คือว่าเจ้าเทเลท็อบบี้อ่ะเขาบอกว่ามันมีเรื่องอาถรรพ์ในอินเทอร์เน็ตนะโอ้แมนคือว่าพวกเจ้าพวกเนี้ยมันน่ากลัวมากๆเลยนะ
อะไรนะเจ้า อะไรเจ้าวูดดี้
นายตกใจอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ตกใจสักหน่อย
นายตกใจจังหากโอ้แมนเน่เบ้
ฉันไม่ได้ตกใจ ไหนวูดดี้นายมีอะไรจะเล่าให้ฉันฟังเนี่ยฮะไหนนายเล่ามาสิ
ก็เจ้าพอที่นายชอบอ่ะมันว่ามันน่ากลัวมากเลยนะโอ้แมนคือแบบว่า
เดี๋ยวนะวูดดี้คือแบบว่า ในร้านนี้มันไม่สงบเลยนายได้ยินเสียงเจ้าหมีไหม
ไหนเจ้าหมีไหน
นี่มันในป่านะจะมีเฟรนช์ฟรายมีชีสได้ยังไงเรา
ไหนหันไปดูสิ โอ้เจ้าหมีนั่นเองเหรอ
แล้วซ่อมบ้านให้ฉันด้วยนะทุบแล้วเนี่ย
โอ้โหดูดิมันก็ดีใจอะไรหนาคุยอะไรกับ Tortorpedo <laughs> ได้ยินไม่ชัดแต่ได้ยินเสียงเจ้าหมีหัวเราะอ่ะ
ไม่ต้องมองหน้า
เฮ้ยนี่เจ้าหมี นายเงียบๆหน่อยได้ไหม
นี่แกเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ
นายแหละเงียบๆหน่อยดิเงียบไม่ได้เหรอฮะ
ปีนี้ไม่มีมารยาทเลยเว้ยกำลังหิวอยู่เลยนี่แกไอตัวใหญ่
เฮ้ยเจ้าหมีทำอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 
แกต้องเป็นอาหารให้ฉันซะ นี่ฉันจะกินเนื้อแกเข้าใจไหมฮ่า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 
ฉันไปแล้ว
เฮ้ยเจ้าวูดดี้เป็นไรปะเนี่ยเฮ้ยวูดดี้โอ้โหตื่นสิเพื่อน
โอ้แม่ฉันกลัวเจ้าหมีอ่ะมันเก่งเหลือเกิน
เฮ้ยไอ้เจ้าหมีหนีไปแล้วโอ้ปะโทฉันบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับเจ้าหมีเห็นไหม
ก็มันเสียงดังนี่นา เฮ้ยนี่โอ้แมนฉันอาจจะเล่าให้ฟังนะ คือว่าเทเลท็อบบี้ที่เขาบอกว่ามันน่ากลัวคือว่าเจ้าตัวพอลอะที่เขาบอกว่าเขาเจอกันในโลกเนี้ยนะบอกว่าเขาเห็นมันเป็นตัวแบบว่ามีแขนหลายๆแฉกแล้วมันน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้ยถ้ามันน่ากลัวอย่างเงี้ยแล้วทำไมนายชอบดูการ์ตูนเทเลท็อบบี้อะฮะ
คือว่าฉันล่ะ ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่านะโอ้แมนเพราะว่า
เอ๊ะนี่ วูดดี้นายจะเพราะว่าเพราะอะไรของนายนักหนาเนี่ย
โอเคโอเคฉันจะเล่าดีๆแล้วคือเจ้าพอตัวสีแดงนะมันเป็นน้องเล็กสุดใช่ไหมแล้วก็ด้วยความว่าใครที่อยากได้มันอะแล้วว่าดูการ์ตูนมันอะแล้วก็บอกว่าอยากจะเป็นตัวมันแล้วจองตัวมันอะทุกคนอะจะโดนเจ้าพอที่เป็นปีศาจอะมาเอาชีวิตไปด้วยล่ะ
หืมจริงเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะเฮ้ยนี่มันก็6 โมงเย็นแล้วนะโอ้แมนดูดิดูบนท้องฟ้าสิ
โอ้ยใช่แล้วล่ะฟ้าใกล้จะมืดแล้วอ่ะโอ้โหมันโอ้โหทำไมมันใกล้จะมืดไวจัง
แล้วนี่นะฉันว่านะเรื่องมันก็เป็นประมาณนี้แหละโอ้แมน
โอ้ วูดดี้มันมืดแล้วอ่ะ
อุ้ยใช่จริงด้วยโอ้ฉันเล่าเพลินไปเลยนะโอ้แมนโอ้โหฟ้ามืดเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้แมนแต่เขาบอกว่าบรรยากาศมืดๆอย่างเงี้ยเจ้าพอมันชอบออกมานะโอ้แมนฉันขอตัวไปก่อนนะไปแล้วบ๊ายบาย
อุ้ย เอา เจ้าวูดดี้อุ้ย น่ากลัวซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไปทางนี้ดีกว่า
เจ้าโอแมนนี่นะโอ้โหสะใจจังเลยหลอกผีโอแมนแล้วก็วิ่งหนีมา เฮ้ยรีบไปดีกว่า เฮ้ยนี่นะโอ้แมนนี่นะเชื่อง่ายซะไม่มีเลยฉันวูดดี้นี่นะฉลาดที่สุดเลยล่ะ เฮ้ยบรรยากาศมันช่างวังเวงกลับบ้านเราดีกว่า ถึงบ้านเราแล้ว เข้าบ้านดีกว่าแต่งเรื่องให้เจ้าโอ้แมนมันกลัวนี่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยที่ไหนจะมีเทเลท็อบบี้น่ารักจะตาย <laughs> ล้างเท้าเข้าบ้านก่อนจุ๊บถอดรองเท้า จุ๊บจุ๊บถอดรองเท้าก่อนจุ๊บจุ๊บ พ่อ จุ๊ย เสียงอะไรกันนะ เฮ้ย เสียงอะไรกัน เฮ้ยพ่อ ไม่
เจ็บใจนักเจ็บใจ เอ้ย เฮ้ยเจ้าวูดดี้นะเจ้าวูดดี้แล้วฉันก็ต้องกลับมาแถวนี้คนเดียวเนี่ยนะโอ้ปะโถเอ้ย เฮ้ยน่ากลัวก็น่ากลัวยืยเฮ้ยแถวนี้ไม่มีตัวอะไรแน่เลยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเสียงอะไรก็แกกก็แกกเฮ้ยไม่เห็นไปดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยไกลถึงบ้านฉันแล้วโอ้ยเฮ้ยเจ้าวูดดี้นะเจ้าวูดดี้เอ้ยไปดีกว่า เฮ้ย มันน่ากลัวซะไม่มีไอ้ ลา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  เฮ้ แวะบ้านวูดดี้ก่อนดีกว่าดีไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรตามมาเลยอ่ะจึ๊บขออนุญาตหันไปดูแป๊บหนึ่งนะจึ๊บอย่ามีอะไรนะโอ้แมน จึ๊บโอ้ยเจ้าปีศาจพอหรือเปล่าไม่มี จึ๊บโอ้ยโล่งไปเฮ้ยวูดดี้เข้าบ้านไปเฮ้ย วูดดี้ วูดดี้ เฮ้ย
โอ้แมน เจ้าพอมันมีตัวตนอยู่จริงๆ
เฮ้ยนายก็เลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วเนี่ยโอ้ยแล้วโอ้ยโหช้ำไปหมดเลยโอ้ วูดดี้นายไหวไหมเนี่ย
ฉันบอกแล้วว่าเจ้าพอสีแดงมันมีอยู่จริงๆนะโอ้แมน
โอ้ยนายอย่ามาไร้สาระนะ
ตัว
เอ้าวูดดี้สลบไปแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเอาไงดีเนี่ยเอ้ยจะต้องหา เฮ้ยฉันว่าฉันกลับไปเอายาที่บ้านก่อนดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ พ่อ โอ้โห เราร้องเสียงพอด้วย ขออนุญาตนะครับคุณพี่โอ้แมนขอเดินอาจืบอาจืบขออนุญาตออกหน่อยนะครับอาจืบ อาจืบ อาจืบโอ้โหมองตามด้วยโอ้โหอาจืบอาจืบค่อยๆถอย ค่อยๆถอยอาจืบโอ้โหตามด้วยโอ้โห โอ้โหตามด้วยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย โอ้ย นี่แกมองอะไรฉันเนี่ยฮะ ฉันไม่ไหวแล้วเก่งจริงก็เข้ามาเลยฉันโอแมนไม่กลัวแกอยู่แล้วโอ้โหมาแล้วโอ้ยโอ้โหจุกโอ้โหพลังของโอแมนนี่กระโดดฟันหลังจุกโอ้โหไงล่ะนี่ไงเจ้าปีศาจนี่จุกตีตูดเลยตีตูดเปีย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 นี่ไงพลังเกียวเปียเปียนี่ไงพลังเปีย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 ตีตูดเปียเปีย นี่วันนี้โอแมนต้องชนะนี่ปีศาจพอเหรอนี่จุกกระจุก
จืบอุ้ย อะไรกันเนี่ยเอาอีกแล้วเหรออุ้ยปีศาจอะไรน่ะอุ้ย เดินผ่านปีศาจเลย โอ้ นี่แกอยู่เฉยๆไปก่อนเลยฉันขอดูเด็กคนนี้ก่อน โอ้แมนนี่นายตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่หัว เหม่งครับ
อะจุ๋ย ว่าฉันหัวเหม่งงั้นเหรอ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวนี่พอ หน้าฉันเอ๋อไหมถ้าเอ๋อนายพยักหน้าสองทีหน่อยสิใส่หน้าน่ะ โอ้โห เฉยเฮ้ยไม่ได้การไม่ได้การงั้นนายเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยหมัดเอาจริง 0.000000001% นี่แน่ นี่แค่หมัดเอาจริง 0.001% เองนะนี่โอ้โหเซ็งมากๆเลย
พี่ครับช่วยผมหน่อยได้ไหม
นี่ในเมื่อนายเป็นลูกผู้ชายนายต้องลุกเองฉันขอตัวก่อนนะอาจุยอาจุย
บินไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่แล้วล่ะขอตัวก่อนนะเฮ้ยไปก่อนนะอาจือบินแล้ว
รอติดตามชม EP ที่2ด้วย